สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบเจอกันใน EP ที่ ห้าสิบ นะครับ ของบ้านมุงพระเครื่อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แอดไลน์เบอร์โทรขอรูปเพิ่มเติมนี่เลยนะครับ บ้านมุงพระเครื่อง ทุกรายการองค์ละสองร้อยบาทนะครับ เรามาเจอกันเลยนะ องค์ที่หนึ่ง องค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นพระรูปหล่อนะ ทองแดงรมดำ ผมไม่รู้หลวงพ่อนะครับ รูปร่างอย่างนี้เลย ทองแดงรมดำนะ เขาเป็นฉายานะครับ องค์ที่สองก็เป็นพระ กิ่งน้อย พยายามอ่านยังไงก็ไม่ออก แต่เป็นกิ่งปั๊มนะครับ ตูดมีรูอุดกิ่งน่าจะหลุดไปนะครับ หมายเลขที่สาม เป็นพระปิดตาเมฆพัดนะครับ สองหน้า บางคนเรียกกันเป็นหลวงพ่อเดิมนะ อุ้ย พระจะร่วงบ่อยหน่อยนะครับ รายการที่สี่ เป็นพระปีลันนะครับ ตามสภาพนะครับ นี่ครับ รายการที่ห้า เป็นพระพิฆเนศยืนนะครับ เป็นทองเหลืองรมดำนะครับ สูงประมาณนิ้วหนึ่งนะนิ้วเศษๆรายการที่หก เป็นเหรียญหลวงพ่อผาเงานะครับ ทองแดงรมดำ ปีสองสี่นะครับ เป็นเหรียญสี่เหลี่ยมนะครับ รายการที่เจ็ด เป็นพระพรหม หล่อนะครับ หล่อโบราณ ตั้งหน้ารถได้ห้อยได้ ไซส์กำลังดีนะครับ หน้าตักประมาณนิ้วหนึ่ง รายการที่แปด เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยนะครับ ครูบาศรีวิชัย ปีหนึ่งกว่านะครับ ปีหนึ่งกว่าเหรียญกลม หมายเลขที่เก้า เป็นพระกุลีลายืนนะครับ ไม่ทราบที่ไม่ทราบจังหวัดนะครับ รายการที่สิบ เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ รุ่นสร้างบารมี ปีหกห้านะครับ วัดไหนนี่ไม่รู้นะ องค์พระนี่ เป็นหล่อร้อยองค์สวยๆเลยนะนี่ ท้าวเวสสุวรรณ มาพร้อมกล่องนะครับ มาพร้อมกล่อง หมายเลขที่สิบนะครับ หมายเลขที่สิบเอ็ด เป็นเหรียญหลวงพ่อทองดำวัดท่าทองนะครับจังหวัดอุตรดิตถ์ เหรียญพัดยศกระไหลทองนะครับ อยู่ในกรอบสเตนเลสเลยนะ หมายเลขที่สิบสอง เป็นภาพผงชินราชนะครับ เขียนว่าสองสี่หกสาม รายการที่สิบสาม เป็นภาพปิดตาวัดกุดโง้งนะครับ ปีหนึ่งเก้าหลวงปู่ทิมละหารไร่เป็นผู้ปลุกเสกนะครับ อันนี้น่าจะออกที่ชลบุรี รายการที่สิบสี่ เป็นเหรียญปั๊มเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับองค์เล็ก ไม่ทราบน่าจะศูนย์กว่า เตารีดปู่ทวดพิมพ์เล็กนะครับกระไหลทอง สวยคมดีนะครับ หมายเลขที่สิบห้า เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ เป็นเหรียญย้อนนะไม่ทันท่านปีห้าห้านะครับ สองห้าห้าห้านะครับ มี number มี run เบอร์นี่นะครับ ละหารไร่ระยองครับเหรียญหูเชื่อม หมายเลขที่สิบหก เป็นเหรียญเล็กนะครับ ท้าวสุรนารีนะครับหรือว่าย่าโมนะครับ สวยๆนะครับนี่ เหรียญข้าวหลามตัดนะ หมายเลขที่สิบเจ็ด เป็นพระนางพญานะครับ กระเทาะเข่าไปนิดนึง มีลาลักษณ์ ครบองค์เลยนะครับลาลักษณ์นี่ขึ้นตามธรรมชาติตามธรรมชาตินะ พวกนี้เราจะไปวานหรือไปจ้างเขามาขึ้น เขาไม่ไม่ว่างมาให้เราหรอกครับ ต้องตามธรรมชาติอย่างเดียวเลย รายการที่สิบแปด เป็นตะกรุดไม้นะ แต่ไม่มีรู คั่นด้วยตะกั่วนะมีจาน เขย่ามีกิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับ หมายเลขที่สิบแปดหมายเลขที่สิบเก้านี่ทีเด็ดเลยครับ เป็นมีดนะครับความยาวอยู่ประมาณสัก ผมวัดให้นะ ความยาวอยู่ประมาณสักห้านิ้วนะครับ มีปอก เป็นทองแดงนะนี่ แปลกมากเลยน่ารักดี ผมว่าเป็นมีดหมอทำนี่แหละ มีดพระ มีปอกครบเลยนะครับนี่ก็สองร้อยนะ หมายเลขที่ยี่สิบก็เป็นมีดนะครับเข้ามาด้วยกัน ไม่มีปอกครับอันนี้ แต่เป็นทองแดงทั้งเล่มเลยนะครับ เป็นโลหะผสมมากกว่า ทุกรายการนี้องค์ละสองร้อยบาทนะครับแอดไลน์เบอร์โทรเป็นกำลังใจให้กันกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ